เรื่องราวของเรือประจัญบาน9ชีวิต เรือประจัญบาน Scharnhorst ตอนสุดท้าย ในวันที่ 12 มกราคม ปี 1942 กองบัญชาการกองทัพเรือเยอรมันได้จัดการประชุมร่วมกับอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ โดยในการประชุมได้มีการตัดสินใจที่จะส่งเรือประจัญบาน Scharnhorst ไกเซนาว และเรือลาดตระเวนหนักพรินซ์ออยเกนกลับไปยังเยอรมนีด้วยความตั้งใจที่จะส่งเรือเหล่านี้ไปยังนอร์เวย์เพื่อขัดขวางขบวนเรือของฝ่ายสัมพันธมิตรที่กำลังมุ่งหน้าไปที่สหภาพโซเวียต ซึ่งมีชื่อเรียกว่า Channel Dash ซึ่งมีชื่อรหัสปฏิบัติการว่า Operation Cerberus เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงเรดาร์และเครื่องบินลาดตระเวนของฝ่ายสัมพันธมิตรที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นในมหาสมุทรแอตแลนติกพลเรือเอกออตโต ซีเลียกผู้บัญชาการคนแรกของเรือประจัญบาน Scharnhorst ได้รับคำสั่งให้เริ่มปฏิบัติการในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ โดยส่งเรือกวาดทุ่นระเบิดไปกวาดเส้นทางในช่องแคบอังกฤษโดยที่ไม่ถูกตรวจพบ เวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 11 กุมภาพันธ์ Scharnhorst ไกเซนาว และพรินซ์ออยเกนออกจากเบรส และพวกเธอเข้าสู่ช่องแคบในอีก1ชั่วโมงต่อมา โดยที่พวกเธอแล่นด้วยความเร็ว 27 นอต และแล่นไปตามแนวชายฝั่งของฝรั่งเศสตลอดการเดินทาง ซึ่งอังกฤษล้มเหลวในการตรวจจับเรือทั้ง 3 ลำ เนื่องจากเรือดำน้ำที่ได้รับมอบหมายให้ทำการเฝ้าดูได้ถอนตัวออกไปเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ เวลา 6:30 น.พวกเธอผ่านเชอร์บูแล้วมาถึงจุดนั้น พวกเธอได้เข้าร่วมกับกองเรือตอร์ปิโด ซึ่งนำโดยกัปตันไอริส เบย์บนเรือพิฆาต Z29 และนายพลอดอล์ฟ กันลัน คอยกำกับเครื่องบินขับไล่และเครื่องบินทิ้งระเบิดของลุฟท์วัฟเฟอร์ในช่วงระหว่างปฏิบัติการเซอร์เบรัส เครื่องบินขับไล่ได้บินในระดับความสูงที่ต่ำเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับของเรดาร์ และเมื่อเวลา 13 นาฬิกาพวกเธอได้เคลียร์ช่องแคบโดเวอร์ และอีกครึ่งชั่วโมงต่อมา เครื่องบินทิ้งตอร์ปิโดแฟรี่ซอสฟิตจำนวน 6 ลำ พร้อมด้วยเครื่องบินขับไล่ซูเปอร์มารีนสปิตไฟร์ที่คอยคุ้มกัน ได้เข้าโจมตีกองเรือของเยอรมัน แต่อังกฤษล้มเหลวในการฝ่าแนวป้องกันของเครื่องบินขับไล่ของลุฟท์วัฟเฟอร์ และเครื่องบินซอสฟิตทั้งหมด 6 ลำได้ถูกทำลายไป ต่อมาเมื่อเวลา 15:31 น. Scharnhorst ได้เข้าปะทะกับ magnetic mine ที่ตกลงทางอากาศ ซึ่งแรงระเบิดทำให้เบรกเกอร์วงจรของเรือเสียหาย และทำให้ระบบไฟฟ้าพังไปเวลา 20 นาที ผลของแรงระเบิดทำให้ป้อมปืนบรูโน่ติดขัด และทำให้ปืนขนาด 15 เซนติเมตรทางกาบซ้ายทั้งแบบคู่และแบบเดี่ยวเสียหาย ผลของแรงระเบิดทำให้ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงและแบริ่งในเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเทอร์โบเสียหาย ซึ่งทำให้เรือต้องหยุดชะงักลง ผลของแรงระเบิดทำให้ไฟฟ้าดับ และทำให้สวิตช์ปิดฉุกเฉินไปยังหม้อไอน้ำและกังหันไม่ทำงาน ซึ่งจะไม่สามารถปิดได้จนกว่าไฟฟ้าจะกลับคืนมา ผลของแรงระเบิดทำให้เกิดรูขนาดใหญ่ด้านข้างของตัวเรือ ซึ่งส่งผลให้น้ำเข้าท่วมเรือถึง 1,220 ตัน ขณะที่ Scharnhorst ถูกตรึงไว้พลเรือเอกซีเลียกย้ายไปที่เรือพิฆาต Z29 และทีมซ่อมแซมสามารถ restart กังหันตัวแรกได้เมื่อเวลา 15:49 นาทีและอีก 20 นาทีต่อมากังหันตัวที่ 2 และ 3 สามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง ซึ่งในตอนนี้ Scharnhorst สามารถทำความเร็วได้ที่ 27 นอตและในช่วงเวลาที่กังหันตัวสุดท้ายกลับมา restart อีกครั้ง เครื่องบินทิ้งระเบิดเพียงลำเดียวได้เข้าทิ้งระเบิดหลายลูก ซึ่งตกห่างจาก Scharnhorst ทางกาบซ้ายประมาณ 90 เมตร แต่ไม่ได้รับความเสียหายมากนัก และเมื่อเรือกำลังเดินทางกลับ เครื่องบินทิ้งระเบิดโวฟอร์จจำนวน 12 ลำได้เปิดการโจมตีในอีก 10 นาทีต่อมา ซึ่งเครื่องบินทั้งหมดได้ถูกโจมตีโดยปืนต่อต้านอากาศยานและเครื่องบินขับไล่ของลูฟท์วัฟเฟอร์ที่คุ้มกันกองเรือ ซึ่งอังกฤษล้มเหลวในการโจมตีหลายครั้ง แต่เมื่อการโจมตีสงบลง ปืนต่อต้านอากาศยานขนาด 20 มิลลิเมตรกระบอกหนึ่งของ Scharnhorst ได้เกิดการระเบิดเนื่องจากเกิดความร้อนสูง ต่อมา Scharnhorst ได้ชนเข้ากับทุ่นระเบิด นอกเมืองเทอร์เชลลิงทางกาบขวา เมื่อเวลา 22:34 นาทีผลของการระเบิดทำให้ระบบไฟฟ้าพังในช่วงเวลาสั้นๆ และปิดการใช้งานหางเสือชั่วคราว กังหัน 2 และ 3 ติดขัด และกังหันตัวที่ 3 ได้ถูกปิดการใช้งานไป น้ำจำนวน 300 ตันท่วมช่องเก็บน้ำ 10 ห้องใน 4 ห้องหลัก ซึ่งมีเพียงเพลาใบพัดตรงกลางเท่านั้นที่สามารถใช้งานได้ ซึ่งทำให้เรือมีความเร็วเพียง 10 นอตเท่านั้น ซึ่งในเวลาต่อมากังหันทางกาบขวาได้เปิดการใช้งานอีกครั้ง ซึ่งความเร็วเพิ่มขึ้นเป็น 14 นอต แต่ทว่าแรงระเบิดทำให้ระบบการหมุนของป้อมปืนทั้งหมดบนเรือเสียหาย และทำให้ปืนขนาด 15 เซนติเมตรจำนวน 3 ป้อมปืนติดขัดอย่างรุนแรง ต่อมาเมื่อเวลา 8 นาฬิกา Scharnhorst มาถึงที่ยาร์ดไบต์แต่เนื่องจากเกิดธารน้ำแข็งอย่างมากทำให้เรือไม่สามารถเข้าไปในวิลเฮมชาเฟนได้ ขณะที่รออยู่นอกท่าเรือพลเรือเอกซีเลียกลับเข้ามาใน Scharnhorst และเมื่อธารน้ำแข็งได้ถูกกำจัดออกไปในตอนเที่ยงทำให้ Scharnhorst กลับเข้าสู่วิลเฮมชาเฟนได้ และอีก 2 วันต่อมา Scharnhorst เดินทางไปที่คลิวเพื่อเข้ารับการซ่อมแซมถาวร หลังจากการซ่อมแซมเสร็จสิ้น Scharnhorst ได้เริ่มการทดสอบอีกครั้งในทะเลบอลติก ต่อมาในช่วงต้นเดือนสิงหาคม ปี 1942 Scharnhorst ได้ทำการฝึกร่วมกับเรือดำน้ำหลายลำ แต่ในระหว่างการฝึก Scharnhorst ได้ชนเข้ากับเรือดำน้ำ U-523 ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายจนต้องจอดเทียบท่าเพื่อเข้ารับการซ่อมแซม การซ่อมแซมเสร็จสิ้นภายในเดือนกันยายน และหลังจาก Scharnhorst ได้รับการฝึกเพิ่มเติมในทะเลบอลติก เธอได้จอดเทียบท่าในโกเทนฮาเฟนในปลายเดือนตุลาคมเพื่อเข้ารับการเปลี่ยนหางเสือใหม่ ซึ่งต่อมาก็ได้พบปัญหาเกี่ยวกับหม้อไอน้ำและกังหันของเรือทำให้ Scharnhorst ต้องอยู่ในเยอรมันตลอดช่วงที่เหลือของปี 1942 ต่อมาในช่วงต้นเดือนมกราคม ปี 1943 Scharnhorst ได้กลับเข้ามาประจำการอีกครั้ง และหลังจากการทดสอบ Scharnhorst ได้ออกจากเยอรมันในวันที่ 7 มกราคม พร้อมกับเรือลาดตระเวนหนักพรินซ์ออยเกนและเรือพิฆาตอีก 5 ลำ อย่างไรก็ตาม ตามรายงานการโจมตีที่หนักหน่วงของอังกฤษใกล้กับชายฝั่งทำให้กองเรือต้องกลับไปยังท่าเรือ และความพยายามที่จะไปถึงนอร์เวย์อีกครั้งถูกยกเลิกภายใต้สถานการณ์ที่ตึงเครียด แต่อย่างไรก็ตามในวันที่ 8 มีนาคมด้วยสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยทำให้เครื่องบินทิ้งระเบิดของอังกฤษต้องหยุดชะงักลง ดังนั้น Scharnhorst และเรือพิฆาตอีก 4 ลำจึงสามารถเดินทางไปที่นอร์เวย์ได้ แต่ด้วยพายุที่รุนแรงนอกเมืองเบอร์เกนบังคับให้เรือพิฆาตต้องหาที่หลบภัย แต่ Scharnhorst สามารถเดินทางต่อไปได้ด้วยความเร็วที่ลดลงเหลือเพียง 17 นอต และเมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 14 มีนาคม Scharnhorst ทอดสมอที่อ่าวโวเกิลนอกเมืองนาวิก ซึ่งที่นั่นเธอได้พบกับเรือลาดตระเวนหนักรุสเซลและเรือประจันบานเทียพิส ซึ่งการเสริมกำลังของกองเรือของเยอรมันในนอร์เวย์พร้อมกับการมาของเรือประจันบาน Scharnhorst ทำให้อังกฤษต้องระงับขบวนเรืออาร์กติกในช่วงฤดูร้อนของปี 1943 ต่อมาในวันที่ 22 มีนาคม Scharnhorst เทียพิส และลุสเซลเข้าเทียบท่าที่อัลตาฟยอร์ดเพื่อเข้ารับการซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดจากพายุหนัก ต่อมาในช่วงต้นเดือนเมษายน Scharnhorst เทียพิส และเรือพิฆาตอีก 9 ลำ ได้ปฏิบัติภารกิจการฝึกไปยังเกาะแบร์ในมหาสมุทรอาร์กติก แต่ทว่าในวันที่ 8 ของการฝึกได้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงภายในพื้นที่ของเครื่องจักรเหนือชุดเกราะดาดฟ้าหลัก ซึ่งการระเบิดดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บ 34 คน และกระตุ้นให้ลูกเรือพยายามเต็มที่ในการถอดกระสุนของป้อมปืนซีซ่าเพื่อป้องกันการระเบิดของคลังกระสุน ซึ่งการซ่อมแซมเรือเสร็จสิ้นภายใน 2 สัปดาห์ แต่เนื่องจากขาดแคลนเชื้อเพลิง ซึ่งขัดขวางการดำเนินงานหลักในอีก 6 เดือนข้างหน้า ในระหว่างนั้น Scharnhorst สามารถทำได้เพียงแค่การฝึกในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น ต่อมา Scharnhorst เทียพิส และเรือพิฆาตอีก 9 ลำ ได้ออกจากอัลตาฟยอร์ดในการบุกเมื่อวันที่ 6 กันยายน ซึ่งมีชื่อเรียกปฏิบัติการว่า Operation Citronella ซึ่ง Scharnhorst ได้รับมอบหมายให้ทำการโจมตีบนเกาะสปิตเบอร์เกน ซึ่งในระหว่างปฏิบัติการ Scharnhorst สามารถทำลายปืนขนาด 76 มิลลิเมตรได้ 2 กระบอก รวมถึงทำลายถังเชื้อเพลิง เหมืองถ่านหิน ท่าเรือ สิ่งอำนวยความสะดวก และสถานที่ปฏิบัติงานทางทหารที่สำคัญที่สุด คือสถานีตรวจอากาศที่ส่งข้อมูลสภาพอากาศไปยังฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งใช้ในการกำหนดตารางเวลาของขบวนเรือเพื่อไปยังสหภาพโซเวียต ซึ่งเรือพิฆาตของเยอรมันได้ขนส่งทหารประมาณ 1,000 นายยกพลขึ้นบกบนนอร์เวย์ ซึ่งผลักดันให้กองทหารของนอร์เวย์ขึ้นไปบนภูเขาทำให้ภารกิจนี้ประสบความสำเร็จโดยที่ไม่สูญเสียใดๆ ต่อมาในวันที่ 22 กันยายน อังกฤษได้เริ่มปฏิบัติการที่มีชื่อเรียกว่า Operation Source โดยส่งเรือดำน้ำ X-Craft ขนาดเล็ก 6 ลำ เข้าไปโจมตีกองเรือของเยอรมันในนอร์เวย์ที่จอดเทียบท่าอยู่ โดยที่เรือดำน้ำ X-Craft จะทิ้งทุ่นระเบิดใต้ท้องเรือของเยอรมัน ซึ่งมีเรือดำน้ำ X-Craft 2 ลำที่ได้รับมอบหมายให้เข้าโจมตีเรือประจันบาน Scharnhorst ซึ่งมีเรือ X-Craft ลำหนึ่งสูญหายระหว่างเดินทางไปนอร์เวย์ และอีกหนึ่งลำประสบปัญหาทางกลไกและต้องยกเลิกการจู่โจม ซึ่งถึงแม้ว่ายาน X-Craft จะสามารถเดินทางไปที่ท่าเรือที่ Scharnhorst อยู่ได้ แต่การจู่โจมล้มเหลวนับตั้งแต่ที่ Scharnhorst ออกเดินทางเพื่อไปฝึกซ้อม เมื่อ Scharnhorst ไม่อยู่ ยาน aircraft ที่เหลือจึงเข้าโจมตีเรือลำอื่นๆ ซึ่งทำให้เรือประจัญบานเทียพีสได้รับความเสียหายอย่างหนัก สิ่งนี้มันได้ลดกองกำลังเฉพาะกิจของอาร์กติกลง ในตอนนี้เหลือเพียงแค่ Scharnhorst และเรือพิฆาตคุ้มกันอีก 5 ลำที่ยังคงสามารถปฏิบัติการต่อไปได้ ต่อมาด้วยสถานการณ์ที่ตกต่ำของกองกำลังของเยอรมันในแนวรบด้านตะวันออก ซึ่งการขัดขวางการส่งเสบียงของฝ่ายสัมพันธมิตรเพื่อไปยังสหภาพโซเวียตจะมีความสำคัญมากขึ้น สิ่งนี้ทำให้เกิดการประชุมร่วมกับอดอล์ฟฮิตเลอร์ในวันที่ 19 ถึง 20 ธันวาคม โดยคาร์ล โดนิสได้มอบหมายภารกิจให้กับ Scharnhorst ในการต่อสู้กับขบวนเรือของฝ่ายสัมพันธมิตร ต่อมาในวันที่ 22 ธันวาคม โดนิสได้สั่งให้ไอริสเบย์เตรียมออกทะเล โดยแจ้งล่วงหน้าเพียง 3 ชั่วโมงเท่านั้นต่อมาในวันนั้น เครื่องบินลาดตระเวนได้ตรวจพบกองเรือ 20 ลำ โดยมีเรือลาดตระเวนและเรือพิฆาตคุ้มกันห่างออกไป 460 ไมล์ทางตะวันตกของทอมโซ ซึ่งขบวนเรือได้ถูกตรวจพบอีกครั้งใน 2 วันต่อมา และได้มีการคาดการณ์ว่ากองเรือมุ่งหน้าไปที่สหภาพโซเวียตอย่างแน่นอน ต่อมาเรืออู่ได้รายงานตำแหน่งของขบวนเรือเมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 25 ธันวาคม โดนิสจึงสั่งให้ Scharnhorst ออกปฏิบัติการ และโดนิสได้ส่งคำแนะนำให้กับเบย์โดยที่โดนิสแนะนำให้เขายุติการรบหากว่าศัตรูมีกองกำลังที่เหนือกว่า แต่ทว่าเบย์ไม่สนใจ โดยที่เขาวางแผนที่จะโจมตีขบวนเรือเมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 26 ธันวาคม หากเงื่อนไขเอื้ออำนวยต่อการโจมตี โดยในช่วงเวลานี้ของทุกปี ซึ่งจำกัดได้เวลาในการปฏิบัติงานของเบย์เป็นอย่างมาก ซึ่งฝ่ายเยอรมันกังวลเรื่องการพัฒนาเกี่ยวกับการควบคุมการยิงด้วยเรดาร์ของฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งทำให้เรือประจัญบานของอังกฤษสามารถยิงปืนใหญ่ได้อย่างแม่นยำแม้จะอยู่ในความมืด เมื่อเปรียบเทียบกับเรดาร์ของเยอรมันที่มีความล้าหลังกว่า ต่อมา Scharnhorst และเรือพิฆาตอีก 5 ลำออกจากท่าเรือเวลาประมาณ 19 นาฬิกา และเมื่อเวลา 3 นาฬิกา 19 นาทีไอริสเบย์ได้รับคำสั่งจากกองบัญชาการกองทัพเรือว่า Scharnhorst อาจจะต้องปฏิบัติการโจมตีเพียงลำพัง หากทะเลที่หนักหน่วงขัดขวางความสามารถในการต่อสู้ของเรือพิฆาต โดยเรื่องที่เยอรมันยังไม่รู้เลยคือ อังกฤษสามารถถอดรหัสการส่งข้อความจากเครื่องอีนิกมาที่เข้ารหัสระหว่าง Scharnhorst กับกองบัญชาการกองทัพเรือได้สิ่งนี้ทำให้พลเรือเอกโรเบิร์ต เบอร์เนตและบูชเฟเซอร์ได้ทราบถึงแผนการของเบย์ในการโจมตีขบวนเรือ และสามารถวางตำแหน่งเพื่อป้องกันได้ ต่อมาเมื่อเวลา 7:03 น. Scharnhorst ห่างจากเกาะแบไปทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ 46 ไมล์ และเมื่อเธอเลี้ยวที่จะให้เธออยู่ในตำแหน่งการโจมตีของขบวนเรือ ในเวลา 10 นาฬิกาพลเรือเอกเบอร์เนสผู้บังคับบัญชาเรือลาดตระเวน 3 ลำ ได้แก่นอร์ฟอร์ก เบลฟาสต์และเซฟฟิลด์ซึ่งได้คุ้มกันขบวนเรือ JW55B ซึ่งวางเรือของพวกเขาไว้ระหว่างขบวนเรือและทิศทางการโจมตีที่คาดการไว้ของ Scharnhorst พลเรือเอกเฟเซอร์ผู้บังคับบัญชาเรือประจัญบานดิยุคออฟยอร์กพร้อมกับเรือลาดตระเวนจาไมกาและเรือพิฆาต4ลำได้ย้ายตำแหน่งไปทางตะวันตกเฉียงใต้ของ Scharnhorst 1 ชั่วโมงหลังจากที่ Scharnhorst เลี้ยว เบย์ได้สั่งให้เรือพิฆาตจัดลูกขบวนซึ่งยังตามหลัง Scharnhorst ประมาณ 12 ไมล์ครึ่งชั่วโมงต่อมาลำโพงของ Scharnhorst ได้ประกาศให้ลูกเรือประจำสถานีรบเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตี ต่อมาเมื่อเวลา 8:40 นาทีเบลฟาสต์สามารถตรวจจับ Scharnhorst ด้วยเรดาร์ของเธอ แต่ทว่าเยอรมันได้ทำการปิดเรดาร์ไว้เพื่อป้องกันไม่ให้อังกฤษสามารถตรวจจับพวกเขาได้ และเมื่อเวลา 9:21 นาทีผู้สังเกตการณ์ของเบลฟาสต์พบ Scharnhorst ในระยะ 11,000 เมตร เบลฟาสต์ได้เปิดฉากการโจมตีในอีก 3 นาทีต่อมา ตามมาด้วยนอร์ฟอร์กในอีก 2 นาทีหลังจากนั้น ซึ่ง Scharnhorst ได้เปิดฉากการโจมตีจากป้อมปืนซีซ่า ก่อนที่เธอจะเลี้ยวและเพิ่มความเร็วเพื่อหลบหนีจากเรือลาดตระเวน ซึ่ง Scharnhorst ได้ถูกโจมตีจากกระสุนขนาด 203 มิลลิเมตรจำนวน 2 นัด ซึ่งนัดที่ 1 ล้มเหลวในการระเบิดและสร้างความเสียหายเพียงเล็กน้อย แต่ทว่านัดที่ 2ปะทะเข้ากับเครื่องวัดระยะ และได้ทำลายเสาอากาศเรดาร์ ซึ่งในตอนนี้เหลือเรดาร์ที่ท้ายเรือเพียงตัวเดียวที่ยังคงสามารถใช้งานได้ ต่อมา Scharnhorst หันไปทางใต้และพยายามหลบหนีจากเรือลาดตระเวน แต่ด้วยเรดาร์ของอังกฤษที่เหนือกว่าขัดขวางไม่ให้เบสามารถหนีได้สำเร็จ เมื่อเวลา 12 นาฬิกา Scharnhorst อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของขบวนเรือ แต่เบลฟาสต์สามารถตรวจจับ Scharnhorst ได้อีกครั้ง เรือลาดตระเวนของอังกฤษใช้เวลา 20 นาทีในการปิดระยะและเปิดฉากการโจมตี ต่อมา Scharnhorst ตรวจพบเรือลาดตระเวนของอังกฤษด้วยเรดาร์ที่ท้ายเรือ และเปิดฉากการโจมตีด้วยปืนหลักของเธอ ก่อนที่ Scharnhorst จะหันหลังเพื่อหลบหนีอีกครั้ง ไม่นานก่อนเวลา 12:25 นาที Scharnhorst โจมตีนอร์ฟอร์ก2ครั้งด้วยกระสุนปืนขนาด 28 เซนติเมตร ซึ่งกระสุนนัดที่ 1ปะทะเข้ากับโครงสร้างส่วนบนด้านหน้าของตัวเรือ และกระสุนนัดที่ 2ปะทะเข้ากับป้อมปืนของตัวเรือและไม่สามารถใช้งานได้ จากนั้น Scharnhorst ก็หันกลับมาอีกครั้งและเพิ่มความเร็ว โดยหวังว่าจะหลบหนีจากเรือลาดตระเวนของอังกฤษกองเรือของเบอร์เนตเลือกที่จะรักษาระยะห่างจาก Scharnhorst ในขณะที่เฟเซอร์ผู้บังคับบัญชาเรือประจัญบานในยุคออฟยอร์กมาถึงที่จุดเกิดเหตุ ในขณะเดียวกันเรือพิฆาตของเยอรมันทั้ง 5 ลำยังค้นหาขบวนเรือต่อไปโดยที่ไม่ประสบความสำเร็จ เมื่อเวลา 13:15 นาทีเบจึงตัดสินใจกลับไปที่ฐานทัพ และเมื่อเวลา 13:43 นาทีเบจึงได้ออกคำสั่งให้เรือพิฆาตทั้งหมดกลับไปที่ท่าเรือ ต่อมาเมื่อเวลา 16:17 นาทีดยุคออฟยอร์กตรวจพบ Scharnhorst ด้วยเรดาร์และ 30 นาทีต่อมาเบลฟาสต์ได้ยิงกระสุนดาวเพื่อเปิดตำแหน่งของ Scharnhorst และเมื่อเวลา 16:50 นาทีดยุคออฟยอร์กได้เปิดฉากยิงในระยะ 11,000 เมตร 5 นาทีหลังจากเปิดฉากการโจมตีหนึ่งในกระสุนขนาด 356 มิลลิเมตรของดยุคออฟยอร์กได้ปะทะเข้ากับป้อมปืนด้านหน้าของ Scharnhorst ซึ่งทำให้การหมุนของป้อมปืนติดขัด เศษกระสุนที่ปะทะทำให้เกิดไฟไหม้ในแมกกาซีน บังคับให้ลูกเรือต้องเติมน้ำเข้าท่วมห้องแมกกาซีนเพื่อป้องกันการระเบิดหลังจากนั้นน้ำได้ถูกระบายออกจากป้อมปืนบูโน่อย่างรวดเร็ว ในขณะที่เรือต่อสู้โดยใช้ป้อมปืนเพียง2 ใน 3 เท่านั้น หลังจากนั้นไม่นานกระสุนอีก 14 นัดก็พุ่งเข้าใส่ช่องระบายอากาศที่ติดกับป้อมปืนบูโน่กระสุนนัดที่ 3 โดนเข้าที่ดาดฟ้าถัดจากป้อมปืนซีซ่าและทำให้เกิดน้ำท่วม ซึ่งสะเก็ดระเบิดทำให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก และเมื่อเวลา 17:30 นาทีกระสุนได้โจมตีป้อมปืนด้านหน้าขนาด 15 เซนติเมตร เมื่อเวลาประมาณ 18 นาฬิกา Scharnhorst ได้ถูกโจมตีโดยกระสุนอีก 14 นัดทางกาบขวา ซึ่งทะลุเกราะอาร์เมอร์เบลและระเบิดภายในห้องหม้อไอน้ำหมายเลข1ซึ่งมันได้สร้างความเสียหายไปอย่างมากต่อการขับเคลื่อนของเรือ และทำให้ความเร็วของเรือลดลงเหลือเพียง 8 นอต ซึ่งได้มีการซ่อมแซมชั่วคราวทำให้ Scharnhorst เพิ่มความเร็วเป็น 22 นอต ในตอนนี้ Scharnhorst สามารถเพิ่มระยะห่างระหว่างเธอกับ Duke of York ได้ 5,000 เมตร ในขณะที่ Scharnhorst ระดมยิงหลายครั้ง กระสุนได้ตกใส่ Duke of York และทำให้เรดาร์ควบคุมการยิงไม่ทำงาน ต่อมาเมื่อเวลา 18:42 นาที Duke of York ได้หยุดยิง โดยยิงซัลโวไปมากถึง 52 นัด และสามารถเข้าเป้าได้อย่างน้อย 13 ครั้ง ซึ่งการโจมตีหลายครั้งได้สร้างความเสียหายให้กับอาวุธรองของเรือ เฟเซอร์สั่งให้เรือพิฆาตสกอร์เปียนและสตอร์ตยิงตอร์ปิโดทั้งหมด 8 ลูก ในเวลา 18:50 นาที โดย Scharnhorst ถูกโจมตีด้วยตอร์ปิโดทั้งหมด 4 ลูก โดยตอร์ปิโดลูกที่ 1 ระเบิดตรงหน้าป้อมปืนบรูโน่และทำให้ป้อมปืนติดขัด ตอร์ปิโดลูกที่ 2ปะทะเข้าที่กาบซ้ายของเรือและทำให้เกิดน้ำท่วมเล็กน้อย ตอร์ปิโดลูกที่ 3ปะทะเข้าที่ด้านหลังของเรือและทำให้เพลาใบพัดของเรือเสียหาย และตอร์ปิโดลูกที่ 4ปะทะเข้าที่หัวเรือของ Scharnhorst ซึ่งการโจมตีด้วยตอร์ปิโดเหล่านี้ทำให้ความเร็วของเรือลดลงเหลือเพียง 12 นอต ซึ่งทำให้ Duke of York สามารถเข้าใกล้ในระยะ 9,100 เมตร และเนื่องจากยังคงเหลือป้อมปืนซีซ่าเพียงป้อมปืนเดียวที่ยังคงสามารถใช้งานได้ ลูกเรือทั้งหมดจึงถูกส่งไปเก็บกระสุนจากป้อมปืนด้านหน้าเพื่อไว้ใช้กับป้อมปืนสุดท้าย หลังจากนั้นเฟเซอร์จึงสั่งให้จาไมกาและเบลฟาสต์เข้าสู่ระยะและจมเรือด้วยตอร์ปิโด โดยหลังจากโดนตอร์ปิโดหลายครั้ง Scharnhorst ก็เริ่มจมลงไปในน้ำและเริ่มเอียงไปทางกาบขวา และเมื่อเวลา 19:45 นาที Scharnhorst แล่นช้าลง โดยใบพัดของเรือยังคงหมุนอย่างช้าๆ ก่อนที่ Scharnhorst จะจมลงในเวลาต่อมา เรือลาดตระเวนของอังกฤษเริ่มค้นหาผู้รอดชีวิต แต่ไม่นานหลังจากนั้นได้มีคำสั่งให้ทำการยุติการค้นหา แม้ว่าจะได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือในความมืดก็ตาม จากลูกเรือ 1,968 คน มีเพียง 36 คนเท่านั้นที่รอดชีวิต และนี่ก็เป็นการปิดฉากเรื่องราวของเรือประจัญบาน 9 ชีวิต เรือประจัญบาน Scharnhorst ในที่สุด